สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> นิกรลำเพลิน Official เด้อค่ะ นิกรน้อยลำเพลิน Official มื้อนี้แสดงอยู่โพธิ์ศรีสุวรรณ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้เล่นอยู่ที่ โอ้ยบ่แม่น มื้อนี้มันส กางสนามอยู่ อั่น ในโรงเรียนบ่ได้เพราะว่าสนามมันแคบก็เลยมากางอยู่ทุ่งนาจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้บัตรราคาร้อยยี่สิบบาท แต่ว่างหั้น แต่ตอนแรกไปถาม แต่ตอนแรกคิดว่าร้อยหกสิบ ไปไปมาถามมัน ไทบ้านเพิ่นเบิ่งว่าร้อยยี่สิบบาท ผู้ใดอยู่ใกล้ใกล้ก็มาให้กำลังใจสาวน้อยได้เด้อค่ะ พี่น้องก็มาบางส่วนแล้ว แต่ระวังไปคันแทนาเด้อค่ะเวลาย่างอะ สวัสดีค่ะ <laughs> ระวังตกคันแทนา
มาเด้อมาเด้อระวังตกหลุมเด้อโอ้รู้ว่าแม่ เอฟ ซี ยางน้ำก้นพุ่นน่ะ
ระวังรถตกคันแทนา อ๋อนี่อิหล่าอุ๋งอิ๋งมาแล้ว
หน้าอุ๋งอิงบอก
งานนี้น่ามีพิรุธครับ
ไม่หน้าหน้าอุ๋งอิงกลัวรอแล้วไง หน้าอุ๋งอิงแบบ
อยากกลัวดิ
นี่นะ
โอกาสนะ โอกาสต้องยิงไปเนี่ย ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อนปะนะ ที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปก่อน
ไปเลย ออกไปเลยเด็กน้อยอ่ะ เด็กน้อยออกไปซื้อบัตรก่อน
ชุดชุดนายมาแล้วเหรอ
อันนี้บอกก็ได้ครับนี่เลย ครับ โอ้ย สีเลี้ยวแล้วว่ากันดิ
ฟังเลย โอ้อันนี้มันจะโดนแล้วมันไม่ได้แต่งด้วยนี้ ตัวน้อยเนี่ยมันแจกจะโดนแล้ว
แจกแล้วไม่ที่ถูกปล่อยค่ะสละเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แก้มต่อไปแม่แก้มแม่
แล้วครับไล่ต่อไปครับ แค่ว่าอันอันเดียวฟัง
มามาปิดปิดทาง
เอาติดพุ่งพุ่งพุ่งตัวเลยเอาละครับพี่ พี่คุณราคาครับผมเห็นว่า
แต่อันข้างหน้าน่ะล่มสองอันนี่ล่มสองอันนี่เดี๋ยว
คนกลับ
อลิสอลิสอลิส
โอ้ยลูก มาลูกมา ตาย แต่ละคนของเองยกขาขึ้นยกขาขึ้นคือว่าเดินสายดี
คุณล่องบอ คุณล่องวางสายเลยบอ
ๆของตรงลงเด้ ปิดสังกะสีแล้ว มาดูแม่อุ้ม
สวัสดีค่ะ
สูงมันสูง
สูง โอเค
ไปมัน
ค่ะ บันไดตาจ่อยอันบ่ พี่ยันจำจำคน แล้วมาไปซื้อแล้วแล้วมาไป
สวัสดีค่ะ ย่างไปห้องน้ำมาเจออิหล่าอุ๋งอิ๋งพอดี เพิ่นได้ อั่น กระป๋องงูมาแกล้งหมู่อยู่ในวง
เฮ้ยจริงมากันเนี่ย จะมาได้ซื้อมาไหวไหมแม่
นี่ จะไปเปิดนั้น ประตูมันนี่ประประตูนี้
ทำอะไร
ประตูนี่เปิดบ่ได้ประตูนี่เปิดบ่ได้ ปิดประตูเร็วๆ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ